ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime TV เริ่มต้น 49 บาทเท่านั้น
ไฟที่ผ่านมาแน่ครับ
แต่ว่ายกแรกนี่ ยังคง เก็บอาวุธกันอยู่ครับ เก็บไว้ในกระเป๋าครับยังไม่ออก ก็เป็นมวยประเภทม้าตีนปลายครับเรียกได้ว่าไฟต์ก่อนเนี่ยเจอกันคนไล่ก็ อยากจะไล่ให้จนครับวันนี้ก็เลยเก็บแรงเอาไว้ครับโอ้ นี่ครับกรรมการเตือนครั้งที่2แล้วนะครับ ไม่ออกอาวุธครับในยกแรก2 นาทีผ่านไปแล้วนะครับนี่ฮะ ก็ยังคง เรียกได้ว่ายังไม่อยากออกครับเอาแข้งขวาไป
นี่ครับ มาถือว่าเป็นนักชกมากประสบการณ์ด้วยกันทั้งคู่แล้วครับขยับขยับนี่ครับชิงออกขวาไปก่อนครับยอดกฤษดา โอ้ฉายตะวันฉายตะวันเกี่ยวแล้วก็จิ้มกำปั้นคืนไปครับ ดูมาอาวุธแกคาดเดายากนะครับเมื่อสักครู่นี้จะนึกว่าจะคืนด้วยแข้งแต่ว่าจิ้มหมัดไปครับ
เรียกว่ามีทั้งศอกทั้งหมัดนะครับฉายตะวันเกี่ยวแล้วก็โต้คืนหนักๆยอดกฤษดาค่อยๆขยับเข้าไปนะครับ ดูว่ารูปร่างช่วงชกนี่โอ้ใกล้เคียงกันแล้วครับจะได้สูงได้ลอยกว่านิดนึงนะครับขยับเข้าไปมีแข้งขวาวงในนี่ถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่แล้วครับมวยคู่นี้ ในช่วงท้ายนะครับก็ยังขยับกันอยู่นะครับซ้ายกับขวา ขวาของยอดกฤษดากับซ้ายของฉายตะวันนะครับชิงกันออก นี่นะครับซ้ายเดินช้านี่ก็โดนซ้ายแม่มียักคิ้วทักทายกันด้วยนะครับท้าทายกันด้วยพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ
8000 ขอขอบพระคุณครับ แล้วก็ โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับจาก Toyota K Motor รับประกันเครื่องยนต์ 8 ปี รับประกันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีก 10 ปีนะครับไกลที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับ 21 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการ นึกถึง Toyota นึกถึง K Motor วันนี้ขอบคุณนะครับ ธุรกิจ 5 ดาว สร้างงานสร้างอาชีพโทร 028008000 บริษัท CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน บริษัท CPF Global Food Solution จำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์ CP True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ DTAC ธุรกิจ 5 ดาว สร้างงานสร้างอาชีพโทร 028008000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด บริษัท CP Meiji จำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ พร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับปล่อยตัวมาในยกที่2นะครับเริ่มจะออกอาวุธกันมากขึ้นแล้วนะครับชิงกันออกนะครับขวากับซ้ายขวาของยอดกฤษดากับซ้ายของฉายตะวันใครช้ากว่านี้ก็โดนแล้วครับเริ่มจะเบียดเกมแล้วนะครับตอนนี้ฉายตะวันชักจะโมโหเหมือนกันนะครับโดนขวาไปหลายดอกโอ้โหขยับเข้ามาออกซ้ายนี่ก็หนักๆแรงๆด้วยครับ
โยนแข้งซ้ายไปก่อนครับทางด้านฉายตะวันนี่ครับ แม่เตะยัดท่อนแขนของยอดกฤษดาไปเลยครับนี่ก็มีขวาคืนมาเหมือนกัน คู่นี้นี่ต่างคนต่างไม่กลัวกันแล้วครับ อยู่ที่ของของใครเนี่ยจะแน่กว่า นี่ครับซ้ายครับขยับออกครับฉายตะวันแข้งขวา โอ้วัดกันเลยนะครับเตะนี่ก็เตะท่อนแขนไม่ได้หรอครับ ไม่ต้อง เรียกได้ว่าไม่ต้องเตะเข้าลำตัวก็ได้ครับ มาครับยืนกันใกล้ๆกลางเวที แหมประเภทสายบุกสายลุยด้วยกันทั้งคู่ครับ คู่นี้ ขยับเดินแล้วครับ โยกหลอกฉายตะวันแข้งซ้ายแม่ยังไม่ตวัดในขวามาเลย
นี่ครับ มาฮะภาคที่แล้ว อย่างที่พี่อาลีแจ้งไว้เลยครับมาฉายตะวันก็ออกนำไปครับยอดกฤษดาแหมมาตีตื้นแต่ว่าไม่ผ่านครับเดี๋ยวมาดูภาคนี้นี่คนละแข้ง นี่ครับขยับเดินกระชับพื้นที่เข้าไป ดูครับปกตินี่บูอุตลุดเลยครับทั้งคู่แต่ว่าตอนนี้เครื่องยังไม่ติดยังไม่ร้อนครับมาดูนี่ครับมาชิงจังหวะกันอยู่ครับชั่วโมงนี้
ออกแข้งแรกกันนะครับซ้ายกับขวาอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ไฟนี้ยอดกฤษดานี่ออกมาเป็นตัวเปิดเกมด้วยนะครับค่อยๆขยับเข้าไปแข้งขวานี่ดูว่าจะเน้นทุกเม็ดเหมือนกัน ฉายตะวันก็มีซ้ายโอ้โห เอาละครับชิงกันออกเลยนะครับใครจะแม่นใครจะเร็วกว่ากันเท่านั้นแหละครับซ้ายกับขวา ต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันแล้วก็โดนกันหนักๆด้วยนะครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตาม
จาก CPF Global Food Solution จำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์ CP True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทรูและ DTAC ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพ โทร 02-800-8000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด บริษัท CP Meiji จำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ พร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้ออกมาเปิดเกมเร็วแล้วนะครับฉายตะวันโอ้เตะซ้ายต่อยซ้ายมีหมัดมีศอกสลับด้วยต้องชกมาในเกมตั้งรับแล้วนะครับยอดกฤษดา แต่ว่ายังมีแข้งขวานะครับเวลาออกนี่ออกได้หนักๆแรงๆมาดูกันที่วงในพยายามจะไล่แขนกันอยู่ฉายตะวันไม่สนแล้วนะครับอาศัยลูกขยันนะครับเดินเบียดชนไม่ตลอดครับ
นี่แหละครับยกนี้นี่ได้ดูของดีแล้วครับ ฉายตะวันเดินแล้วซ้ายครับส่วนยอดกฤษดาโอ้ยนี่ฮะต่างคนต่างโดนนะครับ โอ้วัดกันที่ท่าทรหดเลยครับคู่นี้ จับมาแล้วครับ วงในยังแข็งแกร่งกันอยู่ครับโอ้คอแขนเนี่ยดีทั้งคู่ ลุยต่อครับฉายตะวันเดินแล้วมีหมัดมาก่อนครับยอดกฤษดาแข้งซ้ายเข้าลำตัวครับวงในแม่ศอกต่างคนต่างตั้งแล้วแม่จะเกี่ยวไม่ลง วงในมาต่อครับวงในเสียบครับมีศอกคืนมาโอ้ต่างคนต่างโดนครับแต่ว่าฉายตะวันนี่เดินติดเลย
โอ้โหดูครับมาตอนนี้ ฉายตะวันนี่ครับฟันล่างเจาะบนไม่ขึ้นฟันล่างแล้วก็จิ้มหมัดครับโอ้ยดูมายอดกฤษดาก็ นี่ครับฝ่ายแดงอยู่กับเสียวุฒิพอหลักบุญน้ำเงินครับลูกศิษย์อาจารย์บุญลานามวยไทยมาทำมวยแข็งแกร่งทั้งสองค่ายครับมาตอนนี้แต่งตัวสู้กันอยู่ ไม่ถนัดแก่แยกก่อนครับ
เรียกว่าดูจังหวะเดินขยับเข้าไปแล้วบวกศอกกันนี่น่ากลัวเลยนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะแม่นใครจะพลาดก่อนกันเท่านั้นแหละครับมาแล้วครับแข้งซ้ายฉายตะวันเครื่องติดแล้วนะครับ เตะซ้ายแทงซ้ายมีศอกสลับ ยอดกฤษดาก็จะอาศัยลูกเก่าแล้วก็พยายามจะขวางเอาไว้หลักเหลี่ยมและมีศอกซ้ายนี่คอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกันโอ้ยจิ้มลำตัวเอาถือว่าต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับชุดนี้
โอ้อาวุธนี่เบียดกันสุดๆเลยครับยกนี้เอาละครับแม่หมัดซ้ายทิ่มเข้าไป โอ้ฉายตะวันยกนี้นี่เรียกได้ว่าทุ่มสุดกำลังครับต่อยซ้ายไปอีกทีนึงครับวงในยอดกฤษดาเสียบเข่าเอาละครับแม่ต่างคนต่างบวกโอ้โหแม่ดูแล้วนี่เดี๋ยวมีคนหลับครับเดี๋ยวมีคนหลับเอาแลกกันอีกแล้วครับวงในจับแล้วแม่ดันเข้าเชือกดีกว่าครับ
โอ้โหดูครับ ว่า อ่ะนี่ครับ ภาคที่แล้วก็สนุกแบบนี้ครับโอ้โหดูเอาไม่สนแล้วครับมาฉายตะวันดูครับโอ้โห ยอดกฤษดาโอ้ยหมดยกหมดยกกดมาพักความตีน้อยคาชินข้าวมันไก่สิงคโปร์ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเอ็นแก้วร้านตั้งอยู่เลยทางเข้าบิ๊กซีเพชรเกษมนะครับอยู่ติดกับเซเว่นโดยคุณหนุ่มบางกลาดีนะครับพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยเดอะสเปซขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจนะครับเดอะสเปซขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
คู่นี้นี่แลกกันแบบใครดีใครอยู่นะครับใครยุบใครย่นก่อนนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับแต่ว่ามาดูนะครับฉายตะวันเริ่มจะมีลูกขวางออกแข้งซ้ายหมัดซ้ายไหนก็แทงได้เจ็บๆเหมือนกันดูแล้วครับเอาขยับเข้าไปแล้วก็ได้ขยันต่อเนื่องด้วยโอ้จิ้มลำตัวเข้าไป เล่นเอาออกอาการสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันแล้วครับยอดกฤษดา
เอาละครับแม่ตอนนี้ถือว่ามาแลกกันอีกแล้วครับ ก็อยู่ที่เรี่ยวแรงแหละครับเชื่อว่าอาวุธเนี่ยถือว่าสูสีกันอยู่ครับ แต่ว่าถ้าใครหมดก่อนเนี่ยงานงอกแน่นอนครับ ขยับเดินต่อครับฉายตะวันนำด้วยหมัดซ้ายโอ้ยอดกฤษดานี่มีเข่าโต้ครับวงในเอาตีไปตีไปเอาเหน็บเข้าสีข้างครับ โอ้ต่างคนต่างเด้ง โอ้แบบนี้นี่ต้องดูแล้วครับว่าใครจะหมดก่อนครับ ใครเตรียมแรงมามากกว่ากันเอาถึงตัวอีกแล้วครับ ปั๊มเสียสีกันไปเรื่อยๆแบบนี้นี่ถือว่าใช้กำลังกันเยอะนะครับ ปั๊มมาแม่โยกโยกเขย่าเขย่าแม่เขย่าแต่ยังไม่ได้เสียบ
โอ้โหดูครับนี่ยก4แล้วนะครับมายังคึกคักด้วยกันนะโค้ยบวกมัดเอ้านายมัดลัดมายอดกฤษดาซอยไป2ทีแล้วก็โอ้โหดู ว่าอ่ะนี่ครับ อาจารย์ปรวัตรแกแยกก่อนยก4เดินเร็วเลยครับมาฉายตะวันมายอดกฤษดาดูครับตอนนี้วงในโอ้โหมาคุณทีผมทีครับมาตอนนี้ เอาจับมัดลัดตีเอาแก่แยกก่อนครับ
ฉายตะวันนี่พยายามจะเบียดปล้ำในอย่างเดียวนะครับมาดูว่ายอดกฤษดาวงในนี่มีหลักเหลี่ยมช่วยด้วยนะครับมีลูกขวางแต่ว่าจะขวางอยู่หรือเปล่านะครับนี่นะครับลูกขยันมาอีกแล้วนะครับพยายามจะเบียดจะชนปล้ำในตีเข่าไปเรื่อยสถานการณ์ก็ถือว่ายังใกล้เคียงกันนะครับมาถึงตอนนี้ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนดูว่าใครเดินทำได้เปรียบนะครับแต่ที่แน่ๆต่างฝ่ายต่างโดนเข้าไปหนักๆนี่กันทั้งคู่ครับ
โอ้โหมีลูกฮึดด้วยกันทั้งคู่เลยครับ แต่จังหวะจะไปก็ฟื้นขึ้นมาครับ จังหวะจะเข่าไม่ได้ก็ตีคืนมาอีกครับนี่ครับแม่ชนเข้ามาครับยอดกฤษดาเอาละครับช่วงปลายยก เด้งตีเสียบเข่าโอ้ดูครับปลายหน้าขวาง แม่ต้องชิงจังหวะชิงความได้เปรียบกันทุกอย่างแล้วครับแข้งซ้ายโอ้ฟันศอก วงในติดอยู่หน้าบ้านแล้วครับมุมแดงเขย่าแล้วแม่เขย่าแล้วตีมันใกล้กันไปหน่อยครับ โอ้จังหวะที่ทั้งคู่ลัดกันนี่ครับโอ้โหนี่ครับคู่นี้นี่เดี๋ยวมาชิงดำกันนะครับยกสุดท้ายยก5
ไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์แล้วก็รางวัลจากอันเดอร์ซินเหมือนเดิมแล้วครับเตะก้านคอศอกกลับเขาลอย 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทนะครับอ่ะนี่ครับขอบคุณนะครับท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ออกมาเดินเบียดเดินชนเหมือนเดิมนะครับโอ้พยายามจะต่อยหมัดสาดแข้งปล้ำในตีเข่ามีอะไรนี้ออกมาให้หมดแล้วนะครับตอนนี้ฉายตะวันโอ้มาโดนบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปอีกแล้วนะครับดูนะครับทีมงานนี่สั่งเร่งเลยยาฉีดนี่มีหลายกำปั้นด้วยนะครับให้กับฉายตะวัน พยายามจะเบียดจะปล้ำใน ล็อกเอาไว้นะครับยอดกฤษดามีลูกขวางเข้ามาช่วยครับ
เอาครับฉายตะวันนี่ก็ยังขยันอยู่ครับ ส่วนยอดกฤษดานี่พยายามจะตั้งรับแล้วครับ ดูว่าไม่ค่อยอยากปะทะเท่าไหร่ครับ นี่ครับปล่อยให้มุมน้ำเงินครับอย่างฉายตะวันเนี่ยเดิน เดินแล้วอาวุธมีหรือเปล่าครับเด้งตีไปเสียบเข่าโอ้แต่ว่าเสียงเชียร์นี่แรงเหลือเกินครับเอา ต่อยหมัดอีกทีนึงครับฉายตะวัน โอ้นี่ครับ คู่นี้นี่ยังพูดไม่ออกบอกไม่ถูกกันนะครับถือว่าอาวุธนี่ยังคู่ขี้เดินต่อติดเครื่องต่อครับซ้ายต่อยหมัดอีกทีครับแม่หมัดนี้ล้มไหมล้มไหมไม่ล้ม
โอ้โห นี่ครับมาเบียดกันสุดมันเลยครับสองภาคไม่รู้จะพอหรือเปล่าครับดูครับมาตอนนี้ฉายตะวันมาเปิดเกมโอ้โห อ่ะโอ้ดูมายอดกฤษดาตอนนี้มาไม่แลกไม่ปะทะแล้วก็หาเททิ้งอีกแล้วครับโอ้โห มาเจอเม็ดนี้เข้าไปครับมาเวลาก็งวดลงเรื่อยๆเอ้าไม่สนฉายตะวันเบียดติดได้ยัง
สถานการณ์นี้ทำท่าจะปั่นป่วนแล้วนะครับมาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกเวลาเขายังเหลืออีก1 นาทีนะครับเอาขยับเข้าไปซ้ายทีมงานนั้นสั่งเดินอย่างเดียวโอ้โหดูว่าเริ่มจะจับบนแล้วก็เกาะตีได้สวยๆนะครับตอนนี้งานหนักจะอยู่ที่ฉายตะวันแล้ว
ครับมา ย้ำชัยไปนะครับฉายตะวันบุญลานามวยไทยชนะคะแนนยอดกฤษดาศูนย์กีฬาโคชิมแบบสุดมันเลยครับโอ้โหสุดมันจริงๆนี่คุณก๋วยบางคอนแหลมผู้ให้การสนับสนุน โอ้โหพักคู่เดียวครับคู่เอกรออยู่นะครับชามะนาวกับซันครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime TV